เอาจ่าเอ็มให้แม่ขึ้นก่อน
กดแล้วเด้
เอาเลย
เอาบัวด้วยซ้ำเด็กเด็กอันนี้
เอ้า มันคือเป็นวงกลมอ่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพง Channel ค่ะ
ใส่กันได้ป่ะลุง
ซ่อมไฟ
ลุงพันธุ์บอกว่าใส่กันได้
อ๋อ
ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นวงกลมมันจะใส่กันได้เหรอ
น่าจะได้ยึดน็อตอาจจะไม่ครบ
ช่องไฟกับลุงเลยนะคะ ลุงพาทำอะไรคะวันนี้
ซ่อมไฟ
ไฟเป็นอะไรคะขาดใส่นานแล้ว มันได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนมันก็เลยค่ะ
กรีดแห้งโพดบอก
มือเลขออกป่ะ
กรีดแรงไป เพราะอะไร
หวยออกหวยออก
ฟ้าดัง ฟ้าเลื่อมแป้
เที่ยวตุ๊ดสูดใส่มัน
ลุงบอกให้เปรี้ยวตกใส่นะแต่เอ็มแต่เอ็มไม่เอาแกลลอนตะ
วัยรุ่นเสียงวัยรุ่น
เสียงวัยรุ่น ไอเดียด้วยด้วยนะเนาะ
เสียงไอเดียนั่นแหล้ว
มาคบกันนะ เจ้ามั่นใจไหมว่าเจ้าจะซ่อมได้
เข้าได้ป่ะเนาะ
บ่ได้ก็ไปคืนอ่ะคนเลย
โอ้ซื้อมาใหม่เลยบอกคะนี่นะโอ้มันก็ได้นั่นละเป็นอยู่
บ่เป็นเอ้าเป็นแม่เล็กเด่นนะ
โอ้มันดูดบ่
อืม
แทบไม่ต้องยึดเลย
ทำไมหลอดไฟมันทำไมมันเป็นตุ่มๆออกมาเนาะ
อ้าวก็เป็นหลอดไฟมันก็เป็นตุ่มนะสิคะ
อ้าวมันเป็นแต่เห็นเราเห็นแค่มัน
เป็นแผงตุ่มเด้
เป็นแผงเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นตุ่มๆ
มันไม่ได้ยึดเลยนะลุงนะได้เลยนะ
เหล็กสาม
เพราะว่ามันไม่ได้สั่นสะเทือนอยู่แล้วไง
โอ้ย
ชัดแล้ว
ช็อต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 
งานเข้าลุงแล้ว ไฟแรงมาก
เนาะ
แย่ไงปะ
ถือขั้วอยู่ว่ะสลับสีดำเป็นสีแดง สีแดงเป็นสีด
ไม่หรอกตอนไปจูนนั่นค่อยถูกก็ตอนนี้เข้ารูไหนก็ได้ ลุงพันธุ์อยู่ใส่ลุงพันธุ์
เก็บขยะ
มาทำลูกใครทำเป็น
บีบเลยแม่
ไอ้
เออ บีบให้มันอ้าปากละแม่
เพราะฉะนั้นฟ้าผ่าเลยดับเลย
โอ้
โอ้นี่เราบอก
มีเคยเคยนะ เคยพี่
ฝ่าลงหลอดไฟบ่
บ้านเบนเหมือนกันนะ
เอ้ามีอยู่บ่ฝ่าลงหลอดไฟ
นี่
แอปจริงเห็นกับตาเลย
ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม
ปิ๊กเดียวเนี่ยมันมันเข้าที่หลอดเลยนะหลอดเนี่ยมันกระพริบไฟขึ้นแล้วก็คือ มันไม่ผ่านตัวที่เราตัดไฟเลย
ขาดไปเลยใช่ไหมหลอด
ใช่หลอดนั้นคือเปลี่ยนใหม่เลย มันเสียงมันเป้งลงเนี่ย มันถูกหลอดไฟนะตักเลยนะนะเนี่ยเบนเคยเห็นแล้วกับตาเรื่องนี้จริงน่ากลัวจริง
ถ้ามันแปลงลงในโทรทัศน์ก็
ส่วนมากเคยเห็นแต่โทรทัศน์ไง
จริงแอ
โทรทัศน์ก็เสีย
อืม
จริง ๆ ทั้งๆที่เรามีตัดไฟมันต้องตัดซะก่อนใช่ไหม
เบเกอร์เออเบเกอร์ต้องตัดก่อน
อันนี้มันมันข้ามมาเลยมันมันลงที่หลอดไฟก็คือหลอดนั้นก็เปลี่ยนใหม่นั่นแหละเอ๊ะน่ากลัวนะ
อืม อืม
ฟ้าที่นี่ของเรานะไม่เว้ย
ต้องมีสายล่อฟ้า
เอาแค่
เราไม่มีรอบฟ้า เราไม่มีสายรอบฟ้า
เออใช่
บ้านบ้านเราไม่ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยู่ตามกรุงเทพอะไรก็ต้องท
ที่ ลูกก็ตกได้เมื่อคืนนี้ที่โรงเยี่ยมคุณ
แรงไหมแม่
ก็มันแรงเท่าไหร่
ตกอีกแล้ว
ตกชั่วโมง
เมื่อคืนนี้นอนไหน
เฮ้ย น้ำที่นู่นนะ
นอนที่ไหน
เต็มมาเต็มนาเนาะ
ลูกมันให้บานกนอนซ่ากับ
มันได้น้ำบ่นน้ำชื้นอยู่ปะ
น้ำเราพันไม่มี
ชื่อแบบนี้
นาเราพันไม่มีหอดน้ำ
ว่าเอาตัวอย่างเอาเอาตัวอย่างไปให้ก็ยังว่าอันนั้น
เอาตัวอย่างก็เอาแบบนี้เราตัวอย่างเดิมนะ
ถูกทำใหญ่เลย
ำได้คือกันได้คือกัน
แต่ถ้ามันออกก็เป็น
อ้าวขึ้นที่สูงมาเลย
ลองลองขึ้นพื้นที่สูง
ลอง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 เดี๋ยวให้
ลุ้นได้พี่น้องเลยลุ้นน้ำกัน
รู้ว่า
ก็จะจับให้เหรอคราวนี้นะ
ลุงพลชอบเล่นของ
คอนเทนต์
คนคนเล่นไฟ
คนเล่นไฟลุงพลคนเล่นไฟ
เล่นไปเล่นไป
เอ้ยเด้อเอ
เออ
เออพี่ก่อนให้ลุง
เอาลงไหมเอาลงไหม
ลุงมันระวังเด้อ
จากระวังนะปิดไฟ
โอ้โห
เออเอ็มเอ็มเตรียมผ้าเตรียมหมอผ้า
ตู้เอา
ด้ามด้ามพลาสติกหุ้มอยู่ด้ามพลาสติกหุ้ม
ลุงครับเล่นชอบเล่นไฟนะครับ
ผมจบวิศวะมาครับ
ฮะ
จะว่าอะไร
ยาไฟฟ้า
วิศวะครับ
เอาวิศวกะ
มานะครับ
กะว่าถูกก็ถูก
กะว่าถูกก็ถูก
เออ
ไม่ถูกก็คือทางใครทางมัน
ช่างแง่ๆระวังน้องพลอยเตรียมตัว
พอเตรียมหมอนลูกถือหมอนเตรียมผักลุง
เตรียมโทร
กระโดดแรงๆ
เตรียมอะไรเตรียมวิ่งบ่
กระโดดใส่ลุงแรงๆ ถือหมอนแล้วนะ
อืมโอ้โหเสียงตัดนี่ก็ตกใจเราได้นี่
อย่าไปใกล้กันนะ
ผมว่าเปลี่ยนหลอดไฟนะตอนนั้นก็ฟ้าผ่า
พ่อมาต่อยนะไม่เอาเลยได้กับไฟนะไม่เป็น
กลัวเลยบอก
กลัว
นี่ก็กลัว เคยโดนอยู่ทีหนึ่ง
เมื่อคืนนี่นะป้าบอกว่า
เหมือนใครมาทุบเราอะ
ที่โคกน้องนา
เออ
แต่ไม่ได้หมด
ใจเย็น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 
ทำให้เป็นแล้วไอ้แก๊สไม่ได้หมดเด้อ
เวลาโดนช้อนมันเหมือนเหมือนมีใครมาทุบเราอะ
ก็เลยไม่มีกาแฟเรื่องของเรื่อง
ก็เลยลองดู
ไปหาอะไรแถวรถแล้วมาหาติดแล้ว โอ้ยจะมาปิดเมื่อคืนนี้นะ
ลุงจะทำสำเร็จ
บ่แล้วบ่เป็นหรอก
แก๊สหมดก็หมดว่ะ
ไม่ได้หมดแล้วพอไปยกดูแล้วทำก็ติดได้
โหลดไฟมาดู
เรื่องมันมีอยู่ว่าว่าว่า
ว่า
ตอนนี้ลุงพลกำลังจะขึ้นไปโต๊ะสายไฟ
ลงลงไม่กลัวนั่นน่ะ
กูว่าไฟสวิตช์ไฟไม่ได้นั่นน่ะ
น้องพลอยเตรียมชีพอ่าอ่า
เอานาทีกลัวแทบจะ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 
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
น้องพลอยพี่นาทีให้ถีบเลยนะลูก
ที่เป็นลูกมีหน้าที่เป็นนะ
ทีบ
ที่เป็นนะลูก
ทีบนาทีนะเหรอสองคนทีบก็มันไม่ตรง
เปรี้ยว เตรียมพร้อม
คนทีบก็ยังไม่ใช่
อันนี้ได้แล้ว
นี่ครับ
ได้แล้ว
ที่เราที่คนทำไม่ได้ครับน็อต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 
น็อตด
น็อตดูตรงขา
อยู่นะอยู่ช่างจางเอ็มนี่
ตรงขานู่น
นอนยำย่างอยู่นั่นนี่
ลากเก้าอี้มา
ลากเก้าอี้
ำน็อตดำเนี่ยมันต้องยึดน็อตดำไหมเหรอ
ก็ได้นะ
น็อตดำน็อตดำสกรูด
นั่นล่ะ มันจะได้ไม่ตก
เอ็มก็ช่วยกัน
นั่นแหละ
โอ้ได้เก้าอี้ใหม่มา
ำโอ้ยสกรูดำอยู่อยู่น้ำเพลินอันนี้มันไม่ใช่
เดี๋ยวนะคะมารอลุ้นกันว่าจะได้ไหม
เอารอรู้ด้วยเหรอ
แปดนาที
ได้แล้ว
อะครบแปดนาทีแล้ว
ได้แล้ว
แปดนาทีแล้ว
ได้
รอลุ้นแปดนาทีหรือยัง
ใจให้นะคะ
เดี๋ยวทุกคนก็รอลุ้นกันนะครับ
สำหรับเร็ตนะเข้าไปแล้ว
น้องพลอยก็เตรียมถีบนะครับ
คุณย่าชี้พอล่ะ
ครับ.